ครับ
วันนี้มีอะไร S
อืม
Sun
ครับ
Sand C S
ครับ
ขายไม่ออกแล้วสี่อัน
เออ
เพราะฉะนั้นถ้าเราวันนี้เนี่ยเขาโต๊ะแซะเห็นไหม
ครับ
เขาโต๊ะแซะเนี่ยจะมีสถานีทวนสัญญาณมีเสาเยอะแยะไปหมด
ครับ ครับ
ไอ้นั่นคือระบบอนาล็อก
อืม
แต่วันนี้เป็นดิจิตอลดิจิตอล
ครับ
มันไม่จำเป็นที่จะต้องมีตรงนั้นแล้ว
อืม
โมนะหรือ
เดี๋ยวถ้าผมเป็นนายกอบจผมขอคืนหมด เดี๋ยวผมจะปรับพื้นที่หมด
ครับอืม
อืม
ตรงเขาโต๊ะแซะตรงนั้นผมแรงแล้วผมขึ้นไปสำรวจแล้วนะมันพื้นที่พอตรงเขาลัง
ครับ อืม ครับ
ที่จอดรถ
ครับ
ถ้าเรามาสร้างอาคารแปดชั้นขึ้นมา
อ่า
ทำ cable car
อืม
หรือกระเช้าลอยฟ้า
แล้วเป็นเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่
ครับ
อืม
อ๋อ
ในแปดชั้นเนี่ยถามว่าแล้วมันจะจอดรถไหนก็ไอแปดชั้นเนี่ยทำเป็นที่จอดรถสักสองชั้น
อืม
ที่จอดรถตู้รถบัสเอ้ยรถรถเก๋ง
ครับ ครับ
ถามว่าทำไมทำไม่ได้
อืม
ทำได้ขึ้นอยู่กับว่าจะทำหรือไม่
อืม
เราต้องเข้าใจนะว่าทำไมผมมาสมัครอิสระ
ครับ
ถ้าผมสังกัดพรรคการเมืองถึงเวลาไอ้พรรคนั้นคุมกระทรวงนี้พอเวลาผมไปก็บอกอ้าวมึงคนละพรรคกับกูอ่ะ
อืม อ่าประสานงานยากอีกอืม
เออแต่ถ้าหากว่าผมลงในนามพรรคพวกอ่ะ
ครับ
ไปถึงอ่ะผมก็มีพวกอ่ะ
อ่า
อ่าเข้าคนนี้ไม่ได้หาพวกเข้าไปพาเข้าไป
อืม อืม
แล้วผมไม่ผมขอตังค์ไม่ได้เหรอ
เออ
อย่าลืมนะ
<laughs> ครับ
ผมอยู่ในกรรมาธิการนโยบายติดตาม ผลงานรายจ่ายงบประมาณประจำปี
ครับ
ผมอยู่ในกรรมาธิการปกครองผมอยู่ในกรรมาธิการปปช
อืม
ผมเป็นทั้งผู้ชำนาญการนักวิชาการและที่ปรึกษาผมทำมา
ครับ
ยี่สิบ ปี
ครับ
ผมไม่รู้จักสำนักงบประมาณผมไม่รู้จักกรมบัญชีกลางผมไม่รู้จักสตงผมไม่รู้จักปปชผมไม่รู้จักปปทเลยเหรอ
อืม
ผมขอตังค์เข้ามาใช้ไม่ได้เหรอ
เออ
ถ้าผมจะเอาตังค์มาช่วยชาวบ้านผมมันผิดตรงไหนอะ
ครับ เออ นะฮะ
กฎหมายเนี่ยมันมีไว้แก้นะ
ครับ ครับ
ไม่ใช่มีไว้กลัว
อืม
วันนี้แต่ละคนพอบอกว่าจะทำอันนั้นติดกฎหมายทำอันนี้ติดกฎหมาย
อืม
ก็นี่ไงภูเก็ตมันเป็นอยู่อย่างนี้ไงเพราะติดกฎหมายไง
อืม อืม
ถ้าเราคิดว่าเราจะแก้กฎหมายจริงๆเนี่ย
ครับ
ไม่มีอะไรที่จะขวางเราได้หรอก
ครับอืม
ถ้าเชื่อผม
ครับ
ผมจะไม่ทำให้ภูเก็ตเนี่ยล่มต่อหน้าต่อตาผมจะไม่ทำให้เศรษฐกิจการเมืองผมจะไม่นั่งดูมันล่มต่อหน้าต่อตา
อืมครับ อืม
ถ้าไว้ใจผมเนี่ยผมจะพาภูเก็ตรอด
ครับ
เชื่อผมไหมล่ะ
อืม
เอาละครับ
ลองเลือกผมสิ
เอาละครับอ่ะ
ผมผมให้บทสรุปของคุณปัญญาว่า
อ่ะ สั้นๆครับพี่วัดครับ
ถ้าเลือก อยากใช้คุณปัญญาก็เลือกคุณปัญญา
ครับ เออนะฮะวันนี้เลยเอง
เหมือน เหมือนเคยเหมือนท่านสมัครอยากใช้ผมเลือกผม
นะก็ถือว่าได้เห็นความตั้งใจแล้วก็แนวคิดนโยบายของคุณปัญญาไกรทัศน์นะครับผู้สมัครนายกอบจ เบอร์ห้าหมายเลขห้านะครับในนามอิสระที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับวันนี้เวลาล่วงเลยพอสมควรนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณปัญญาไกรทัศน์มากๆครับนะฮะ
ครับสวัสดีครับ
ก็สามารถ